สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริรัตน์อินสว่าง พยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการบริหารยา Metalyse หรือ Tenecteplase Metalyse มีชื่อสามัญทางยาคือ Tenecteplase ข้อบ่งใช้ใช้สำหรับผู้ป่วยกล้ามเนื้อหัวใจตายแบบเฉียบพลัน โดยเริ่มให้ยาเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้หลังเริ่มมีอาการปรากฏ Metalyse หนึ่งกล่องประกอบด้วย หนึ่ง ไวอัลบรรจุผงยา Tenecteplase แปดพัน ยูนิต หรือ สี่สิบ มิลลิกรัม สอง ไซริงบรรจุน้ำกลั่นขนาด แปด มิลลิลิตร จำนวน หนึ่ง อัน สาม ไวอัลอะแดปเตอร์ จำนวน หนึ่ง อัน สารละลายที่ผสมแล้ว หนึ่ง มิลลิลิตร ประกอบด้วย Tenecteplase หนึ่งพัน ยูนิต หรือ ห้า มิลลิกรัม ขนาดและวิธีใช้ยาคิดตามน้ำหนักตัว โดยมีขนาดสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น ยูนิต หรือ ห้าสิบ มิลลิกรัม ปริมาณสารละลายที่จะใช้เพื่อให้ได้ขนาดยาตามต้องการ สามารถคำนวณได้จากตาราง ดังนี้ ให้ฉีดขนาดยาที่ต้องการใช้เข้าหลอดเลือดดำแบบโบลัสเพียงครั้งเดียว ภายในเวลา ห้าถึงสิบ วินาที เรามาดูวิธีการผสมยากันค่ะ หนึ่ง ตรวจสอบสภาพฝาขวดยาและผงยาทุกครั้งว่าอยู่ในสภาพที่ดี สอง นำฝาครอบจุกขวดออก สาม นำฝาครอบส่วนปลายของไซริงออก แล้วให้รีบหมุนเกลียวของกระบอกฉีดยาลงบนไวอัลอะแดปเตอร์ สี่ เจาะบริเวณส่วนกลางของจุกขวดยาด้วยเข็มในไวอัลอะแดปเตอร์ ห้า ค่อยๆกดลูกสูบขวดกระบอกฉีดยาเพื่อเติมน้ำกลั่นลงในขวดยาช้าๆ หก หมุนวนเป็นวงกลมเบาๆ เพื่อผสมสารละลายให้เข้ากันดี ห้ามเขย่า ยาที่ผสมแล้วจะมีลักษณะใส ไม่มีสี หรือมีสีเหลืองอ่อนๆ และปราศจากผงยา เจ็ด การบริหารยาต้องคว่ำปากขวดที่มีกระบอกฉีดยาปักติดอยู่ลง เพื่อให้กระบอกฉีดยาอยู่ใต้น้ำยา จากนั้นดูดน้ำยาเข้ากระบอกฉีดยาให้ได้ปริมาตรตามต้องการ โดยคำนวณตามน้ำหนักตัวของผู้ป่วย แปด ดึงกระบอกฉีดยาออกจาก vial adapter เก้า ควรใช้ยาทันทีหลังผสมสารละลาย และฉีดยาตามขนาดที่ต้องการใช้เข้าหลอดเลือดดำแบบ bolus ครั้งเดียว ภายในเวลา ห้าถึงสิบ วินาที สิบ ผู้ป่วยควรได้รับการบริหารยาภายใน สิบ นาที หลังมีคำสั่งจากการรักษาของแพทย์ คำแนะนำเพิ่มเติม Metalyse เข้าไม่ได้กับสารละลายเด็กซ์โตรส ไม่ควรผสม Metalyse ร่วมกับยาอื่นๆ ไม่ว่าจะในขวดน้ำเกลือเดียวกัน หรือให้ทางสายน้ำเกลือเดียวกัน ไม่ยกเว้นแต่การให้ร่วมกับเฮปาริน ถ้าจะให้ยาที่มีอยู่ก่อนแล้ว จะต้องเป็นสายน้ำเกลือที่ให้สารละลายที่เป็น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ normal saline เท่านั้น ถ้าต้องการใช้สายน้ำเกลือนี้ ต่อไปภายหลังการให้ยา Metalyse ต้องฉีดล้างสายน้ำเกลือนี้ก่อนให้ยาอื่น ท่านสามารถศึกษาวิธีการให้ยาเพิ่มเติมจากเอกสารกำกับยาที่แนบมาจากบริษัท การเตรียมน้ำยาให้ใช้เฉพาะเข็มฉีดยาที่มีไว้ให้เท่านั้น สารละลายที่ผสมแล้วจะมีความคงตัวอยู่ได้นาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่อุณหภูมิ สองถึงแปด องศาเซลเซียส และ แปด ชั่วโมง ที่อุณหภูมิ สามสิบ องศาเซลเซียส หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิดีโอนี้จะเป็นสื่อในการเรียนรู้เพื่อเพิ่มทักษะและความชำนาญสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ ในการผสมยาที่ถูกต้องรวดเร็ว และผู้ป่วยเกิดความปลอดภัยในการใช้ยานะคะ สวัสดีค่ะ